วันนี้เราจะพามาปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกมันสำปะหลังนะคะ นี่เราจะเตรียมท่อนมันไว้แบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ เราตัดท่อนมันนะคะ ประมาณสองคืบใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำใส่กระสอบแบบนี้เลยค่ะ อ่า แล้วนำลงไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะ นำไปแช่น้ำยาเร่งราก เอาลง อ่า แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำขึ้นมาใส่กระสอบไว้แบบนี้ เก็บไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ตัวนี้นะคะไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์รีบนะคะ กลัวฝนมานะคะ ทุกคน อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาไถดินแบบนี้นะคะ เราจะมาไถดินแบบนี้ อ่ะ ไถเสร็จแล้ว เราจะทำการยกร่องแบบนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ เราจะทำการยกร่องเพื่อเตรียมเอา อ่า ไอ้ท่อนมันสำปะหลังลงดินนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาดูวิธีการปลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาดูวิธีการปลูก อ่ะ ทุกคนเห็นไหมท่อนมันสำปะหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทุกคนดูตรงยอดตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่ ถ้าคว่ำลงจะไม่มียอดขึ้นนะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้นะ นี่ เราต้องเอาที่มีติ่งมียอดตรงนี้นะคะขึ้นนะคะ เพื่อทำการเสียบลงดินนะคะ อืม ปลูกลงดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปลูกกันเลยนะคะ อ่ะ อ่า ความห่างนะคะ ความห่างนะคะ ประมาณ เจ็ดแปดสิบเซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ความห่างระหว่างลำต้นนะคะ อ่า ระหว่างท่อนมันนะคะ ประมาณเจ็ดสิบเซนได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการปลูกกันเลย อ่า ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้ ทุกคนสังเกตไหม เวลาที่พี่เอ็มปลูกนะคะ อ่า เวลาที่พี่เอ็มปลูกนะ อุ้มข้างหนึ่งแล้วทำการเสียบเสียบเสียบลงได้เลย เพราะว่าตอนที่ตัดท่อนมันนะคะ โอ๊ยเหนื่อย ตอนที่ตัดท่อนมัน เราจะเรียง อ่า เขาเรียกอะไร เรียงไปด้านเดียวกันนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ความง่ายในการปลูกนะคะ ทุกคน อืม นี่ตอนปลูกแล้วก็จะทำการเสียบเสียบเลยนะคะ ไม่ต้องมาเรียงใหม่นะ วันนี้มาปลูกคนเดียวนะคะเลยทำการปลูกแบบนี้นะคะ เพื่อความรวดเร็วมาค่ะทุกคน มาปลูกไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน คลิปนี้มีสาระดีมีประโยชน์หรือไม่ ถ้ามีฝากกดติดตาม ฝากกดใจ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ